สตีเวนแบงค์ที่ซุปเปอร์แชมป์ค่ะ ทางด้านเบนซ์นี่นอกจากมวยไทยแล้วก็มี MMA และปัญจักศรีรัตน์นะคะ ปัญจักศรีรัตน์นี่เคยได้เหรียญเงินชิงแชมป์โลกที่มาเลเซียด้วยค่ะสำหรับเบนซ์โอ้โห เก่งรอบด้านทั้งคู่ค่ะ
เอาละครับมาครับจังหวะนี้ครับ เรียกว่าพิกัดใหญ่ที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ320กว่าปอนด์เลยทีเดียวครับ ดูครับใครจะอยู่ใครจะไปครับคนหนึ่งก็กล้ามใหญ่ครับคนหนึ่งก็ตัวสูงใหญ่เหมือนกันครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ ดีกรีแชมป์ทั้งคู่ครับ ทางด้านของมุมแดงนี่ดีกรีนะฮะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับ แม่ทางด้านของมุมน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาครับได้แชมป์ของ WBC แล้วก็แชมป์ของ WMF ด้วยนะครับ WMF ก็สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ นะครับจังหวะนี้ครับอ่ะดูกันต่อครับพี่พรครับ
แหมเห็นมวยคู่นี้แล้วน้องเปิ้ลน้องเช นึกถึงว่าวันนี้มีเปลหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้เห็นการกระทืบการไหว้ครูของฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนะครับโอ้ยกระทืบจนเวทีสะเทือนเลยครับเรามาดูครับวันนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับอ้าวพอที่จะตัวมวยครับขอผลการแข่งขันนะครับเมื่อสักครู่นะครับคะแนนนะครับออกมา
ค่ะ
49-46 ทั้ง 3 เสียงนะครับคู่ที่ผ่านมาคู่ของปานเพชรนะครับอันนั้นก็คือผลการให้คะแนน ทั้ง 3 คนเมื่อสักครู่นะครับอ้าวมาดูครับคู่นี้ไหนออกแข้งซ้ายแล้วครับ ออกแข้งซ้ายแล้วสำหรับเจ้าเบนซ์นะครับแหมวันนี้ คนไทยนะครับแต่ชื่อต่างชาติอีกคนเจมส์อีกคนเบนซ์สรีระร่างกายอีกคนอ้วนอีกคนสมส่วน300เท่าไหร่ครับ
22 ค่ะพี่พร
322 ปอนด์โอ้โหนะครับก็ถือว่า อีกคนมีกล้ามเนื้ออีกคนก็มีอ้วนนิดหน่อยก็ถือว่าเดิมพัน100,000 บาทขนาดนี้แบบนี้ต้องมีใครสักคนนะครับ แม่น้องเปิ้ลเป็นยังไงมองดูแล้วเป็นยังไงครับน้องเปิ้ลเห็นฟอร์แล้ววันนี้ น้องเบนซ์เนี่ยต่อยมาครั้งสุดท้ายก็ชนะน็อกน้องไม้มา
ค่ะ
น้องไม้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในมวยอ้วน ก็ถือว่าชนะน็อกมาวันนี้มาดูครับ
ค่ะ
ว่าคู่นี้ ใครจะมีหลับมีหล่นให้เห็นหรือเปล่าครับน้องเปิ้ล
ก่อนอื่นต้องเป็นกำลังใจให้ท่านกรรมการก่อนค่ะพี่พร <laughs> นี่กรรมการของเรา ท่านนี้ในตัวสูงตัวใหญ่สุดในบรรดากรรมการทั้งหมดแล้วนะคะ โอ้โหนึกภาพไม่ออกค่ะ ตอนแยกนี่ท่านกรรมการจะเป็นยังไงอ่ะเชิญโค้ชเชค่ะ
มาครับช่วงปลายของยกที่1ครับ ซ้ายเตะเจาะขามาครับทางด้านของแม่แข้งขวาขึ้นไปครับ เจมส์เจอเบนซ์นะครับ เดินเข้ามาครับทางด้านของเจมส์ครับ เบนซ์ก็ขู่ไว้ก่อนครับ เรียกว่ายังไม่พลีพลามครับจิ้มซ้ายมาครับทางด้านของเจมส์ จากประเทศเมอร์ทีเซียสครับนานๆจะได้เจอประเทศนี้ครับเน้นเจาะขาครับทางด้านของเจมส์ครับแข้งขวาลำตัวครับทางด้านของเบนซ์โอเจอมาซ้ายจากเจมส์ขึ้นไป เบนซ์เดินเข้าหาครับเอาหมดยกพอดี
End of round one.
มาครับเรียกว่าไม่มีหวั่นไม่มีเกรงไม่มีกลัวครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับน้ำหนักเยอะๆแบบนี้อาวุธแต่ละดอกนี่มันหนักอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่เหลาๆกันไม่ได้ครับ กรรมการก็เอาใจช่วยกรรมการด้วยนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวจะล้มทับกรรมการลุกไม่ขึ้นซะแทนครับจังหวะนี้
แม่จังหวะนี้ก็ออกแข้งซ้ายไปแล้วสำหรับเจ้าน้องเบนซ์นะครับ น้องเบนซ์วันนี้ก็ถือว่าคุมเกมอยู่นะครับยืนจดจดจ้องจ้อง แหมเจาะยางไปเลยครับตอนนี้ครับ <laughs> น้องเจมส์คุณเจมส์นะครับเจมส์ก็เจาะยางครับดูว่ายางอ่อนยางแฟบหรือเปล่าอ้าวกรรมการสั่งชกแล้วครับกรรมการสั่งชกออกอาวุธแล้วครับหนักแรงกันทั้งคู่ ว่าแล้วครับมวยแบบนี้กำลังจะใครพลาดมีหลับมีหล่น มีหลับมีหล่นให้เห็นนะครับตอนนี้ก็ถือว่าจดจดจ้องจ้องอยู่แหม น้องเบนซ์เดินเข้าหายังทำอะไรไม่ได้น้องเบนซ์เดินเข้าหาแต่ยังไม่ออกอาวุธส่วนเจมส์ก็ถอยโดนหมัดซ้ายเตะขวานี่ตอนนี้ก็เช็คลมยางไปแล้วครับสำหรับ เบนซ์เช็คลมยางอ้าวโอ้ยล้มแต่ละทีนี่ เวทีสะเทือนครับน้องเบิ้ล
โอ้โห แฟนมวยข้างล่างถึงกับอื้ออึงกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห โถมน้ำหนักไปที่เจมส์ทั้งตัวเลยนะคะน้องเบน โอ้โห แต่โชคดีค่ะ ลุกขึ้นเร็วค่ะ เจมส์ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็ลุกขึ้นมาหน้าตาปกติค่ะ ยังดูสดชื่นอยู่ค่ะโค้ชเช
เอาละครับ ประเทศเมอริเทียสครับนะฮะแฟนๆถามมาครับประเทศเมอริเทียสอยู่ใน แอฟริกาตะวันออกนะครับแอฟริกาตะวันออกครับเป็นหมู่เกาะครับมีชื่อเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเมอริเทียสนะครับ เมืองหลวงชื่อพอลิอุส มีภาษาราชการเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศสครับสาเหตุที่มีภาษาฝรั่งเศสเป็นราชการเพราะว่าฝรั่งเศสเคยขึ้นมายึดพื้นที่ก่อนนะครับ ในสมัยเมื่อนานมาแล้วครับ คนส่วนมากเป็นคนอินเดียมอริเซียสครับ แล้วก็โอ้โหรวมหมัดเข้าใส่ครับเอาลงไปนอนหงายแล้ววันเลยครับเจอหมัดซ้ายขวาเข้าไปมึนครับโดนไปก่อนหนึ่งนับครับจังหวะนี้ เอาละครับ แม่ บอกแล้วครับว่าอย่าเลาๆครับ อ้าวเวลาเหลือไม่เท่าไหร่ครับ30 วินาทีหมัดขวาไปหมัดขวาไปเจมส์ลงหมัดขวาเข้าใส่แม่เบนต้องถอยออกมาครับ โอ้โหใกล้จะหมดยกพอดีครับมาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย เบนว่าอย่างไรครับเบนถอยอยู่ครับเจมตามครับเบนยังมีอาการพือโชอยู่ครับ เตะจอขาไปก่อนครับด้านของเจมเตะจอขาครับเจมเตะลำตัวครับเบนเดินบดเข้าหาแล้วครับโอ้โห โอ้เจอหมัดขวาหน้าโดนลงไปนอนหงายแล้ววันครับเจอกรรมการนับเพราะยังลุกได้อยู่ครับ โอ้โห นับครั้งที่สองครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งหลงดังครับจังหวะนี้ครับ หมดยกพอดี
End of round two.
ลุยกันครับพี่พรครับจัดไป
เอานี่แหละครับที่เขาว่าล้มยักษ์ล้มดังล้มยักษ์โอ้ยโดนลูกซ้ายโดนหมัดขวาหมัดขวาต้องโต้นะครับน้องแมนโอ้ยโดนหมัดน้องแมนเหมือนกันนะครับสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วออกแข้งเข่าขวา โอ้ยรับลงไปอีกแล้วครับนี่มาดูครับ ยกที่แล้วกับยกนี้มันจะเป็นอย่างไรโอ้ลูกช้าครับลูกช้าสำหรับเจ้าฝ่ายเจมส์ลูกช้าตอนนี้เบนก็ไม่ยอมเดินเข้าหาเบนไม่ยอมเดินเข้าหาโดนลูกซ้ายโดนลูกขวาโดนลูกขวา โอ้โดนแข้งของขวาของเจ้า แม่พากไม่ทันน้องเบน
โอ้โห อย่างที่บอกนะคะเจมส์นี่เคยล้มยักษ์อย่างเจ้าแชงซุปเปอร์โปรสมุยมาก่อน เอ้าเป็นยังไงล้มทับครับกรรมการไปเลย โอ้โห ยังลุกไหวอยู่ค่ะจะเป็นเอ้าเดินขาปัดเป็นเลข8แล้วค่ะตอนนี้โคเช
เอาละครับแม่ครับยังมีอาการพลือโชว์อยู่ครับเจอหมัดลำตัวเจอหมัดซ้ายเข้าไปย่อนิดหนึ่งเจอหมัดขวาเข้าไปแล้วก็นอนลงไปอีกทีกรรมการโบกมือ bye bye เลยครับโอ้โห
แม่ ทางด้านเจมส์นี่อุ้มเจ้าแจ็คมือเดียวเท่านั้นค่ะพี่พร โอ้โห
เมื่อกี้
ครับ ณเวลานี้ครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณอาร์มอภิเดชคำแก้วครับขึ้นบนเวทีครับเดี๋ยวเราชูเดียว and the winner is red corner James ขอเรียนเชิญคุณอาร์มครับ เอาอยู่บนนี้แล้วโอเคครับ Ladies and gentlemen and the winner who get the prize 100,000 baht James This sportsmanship นะครับเอาละครับก็เป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านของเบนด้วยนะครับรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ครับเรียกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆครับทางด้านของเจมส์ผู้นี้ครับโอ้โห